ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับที่วันนี้เราจะมาแนะนำให้พวกคุณได้รู้จักนะครับ เว็บ สังคมนอกเรื่องนะครับ ห้องเรียนสมองไหลของครูนะครับ ในนี้บอกอะไรบ้าง 1. เอกสารประกอบการสอนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราเข้าไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือเอกสารที่เราใช้ ในปีการศึกษานี้รวมทั้งสิ้น 5 วิชานะครับ คือสังคม หน้าที่พลเมือง เศรษฐศาสตร์ ภูมิศาสตร์ แล้วก็ประวัติศาสตร์นะครับ ถ้าเกิดสมมติเราเข้าไปแล้วนะครับ เรากดเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นในส่วนของ Canva นะครับ ก็คือในส่วนของสไลด์ที่ครูใช้ในการสอนนะครับ ในการเรียนการสอน อ่ะในส่วนต่อมานะครับ ส่วนที่ 2 ที่เราจะมาพูดกันคือเรื่องของจุดประสงค์ในการสร้างเว็บนี้นะครับทำไมต้องห้องเรียนไร้สาระ ให้สาระมันเป็นเรื่องของวิชาอื่นครับครูอยากให้วิชานี้มันเป็นวิชาที่เมื่อเราเข้ามาในเว็บไซต์นี้เราได้พักสมอง มันเป็นสิ่งที่เราควรจะรู้นะครับ หรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะครับ เราไม่อยากให้มันหนักสมอง เราก็เลยทำห้องเรียนให้มันไม่มีสาระนะครับ ในส่วนต่อมาคือโซนของห้องเรียนนะครับ จะมีให้เลือกทั้งหมด 5 ห้องเรียน ห้องเรียนศาสนานะครับ ห้องเรียนหน้าที่พลเมือง ห้องเรียนเศรษฐศาสตร์ ห้องเรียนประวัติศาสตร์ และห้องเรียนภูมิศาสตร์นะครับ รวมถึงการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านวิดีโอนะครับและแหล่งเรียนรู้ที่จะเพิ่มให้นะครับ สุดท้ายครับในส่วนของการเช็คงานที่ค้างๆนะครับ จะเป็นลิงก์ที่สามารถทำให้เรารู้ได้ว่า เรามีงานค้างนะครับ เป็นลิงก์สำหรับการเช็คงานนะครับ ว่านักเรียนคนนี้มีงานส่งแล้วทั้งหมดกี่ช่อง ซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากในส่วนของ Google Sheet นะครับ ที่ครูใส่ลงไปนะครับ มันก็จะบอกรายละเอียดว่าเด็กคนนี้ส่งงานไปแล้วกี่ชิ้นนะครับ จะเช็คตรงไหนก็ได้เช็คที่ไหนก็ได้ แค่เรามีโทรศัพท์กับอินเทอร์เน็ตนะครับอ่ะเราจะมาดูตัวอย่างของห้องเรียนนะครับ ห้องเรียนภูมิศาสตร์จำเป็นนะครับ ภูมิศาสตร์จำเป็นอะไรอะไรที่เราจำเป็นสำหรับการเรียนภูมิศาสตร์นะครับอ่ะเรามาดูกัน หัวข้อแรกครับ เมื่อแผนที่กระดาษไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปทำไมถึงไม่ใช้แผนที่กระดาษแล้ว ก็ตอนนี้เรามีโทรศัพท์ถูกไหมเรามีโทรศัพท์เราสามารถเปิด Google Map ได้ถูกไหมเราสามารถเปิด Google Earth ได้ ซึ่งตรงนี้ Google Map ทำหน้าที่เหมือนกับแผนที่เลย บอกอะไรบ้างหนึ่ง สถานที่ที่เราต้องการจะไป ถูกไหมสามารถค้นหาได้ว่าสมมติเราอยากจะไปเซ็นทรัล มันก็จะเลือกเส้นทางให้เราเลยว่า เราจะต้องขับรถใช้เวลากี่นาทีระยะทางกี่กิโล นะครับ แล้วไปเส้นทางไหน สองบอกตำแหน่งให้เรารู้ว่าณตอนเนี้ย เราอยู่ตรงไหนของโลกนะครับสามบอกตำแหน่งสถานที่ตั้งบอกว่า โรงแรมนี้ตั้งอยู่ตรงไหนของประเทศไทยเป็นต้นนะครับนี่คือในส่วนของGoogle Map ถามว่าทำไมเราถึงไม่ต้องใช้แผนที่แล้วเพราะ Google Map มันสะดวกกว่าเด็กก็สามารถใช้ได้ใช้ดูทางกลับบ้านได้วางแผนการท่องเที่ยวกับครอบครัวได้ค้นหาสถานที่ใกล้เคียงได้ฝึกทักษะการดูแผนที่ได้เพราะอะไร ถามว่าในชีวิตจริงแกจะมานั่งเปิดหรือพกแผนที่เพื่อไปเที่ยวไหม ไม่มีใครทำอย่างนั้นแล้วถูกไหมเราแค่มีโทรศัพท์เราก็สามารถดูแผนที่ได้แล้วอ่ะหัวข้อต่อมาทำไมอากาศถึงร้อนกว่าเมื่อก่อน
เพราะว่าโลกร้อน
ภาวะโลกร้อนถูกไหม
ถูก
สิ่งที่ครูเตรียมมาให้นะครับเราบอกได้เลยว่า สมัยก่อนเนี่ยอากาศค่อนข้างจะเย็นกว่าสมัยนี้นะครับอ่ะมาดูหัวข้อครับภาวะโลกร้อน โลกของเราร้อนขึ้นเรื่อยๆเพราะก๊าซเรือนกระจกแล้วก๊าซเรือนกระจกมาจากไหน โรงงานรถยนต์โรงงานการตัดไม้ทำลายป่า สองเมืองร้อนขึ้นเพราะปรากฏการณ์เกาะความร้อนทำไมอ่ะ
ลง
พื้นที่ในเมืองมีถนนมีคอนกรีตมีตึกสูงขึ้นถูกไหมสิ่งเหล่านี้ดูดซึมความร้อนดูดซับความร้อนเอาไว้นะครับแล้วก็คายออกได้ช้าถ้า เทียบกันนะครับระหว่างพื้นที่ที่เป็นเมืองกับพื้นที่ที่เป็นชนบทที่เป็นแหล่งธรรมชาติเราจะเห็นได้ว่า โซนธรรมชาติอย่างเช่นพวกน้ำตกทะเลอากาศค่อนข้างจะดีกว่าในพื้นที่ที่เราอยู่ถูกไหมสามการตัดต้นไม้จำนวนมากเป็นผลทำให้เกิดภาวะโลกร้อน หัวข้อต่อมาแผ่นดินไหวใกล้ตัวไหม
ได้
เพิ่งเกิดขึ้นไปเองใช่ไหมแล้วแผ่นดินไหวเกิดจากอะไร
เกิดจากการเลื่อน
การเลื่อนตัวลูกการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกหรือบางที่อาจจะเกิดจากภูเขาไฟระเบิดนะครับภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดปุ๊บทำให้แผ่นเปลือกโลกเริ่มเคลื่อนตัวเข้าหากันเมื่อมันมีการเกิดการเคลื่อนตัวเข้าหากันอย่างรุนแรงอย่างด้วยความเร็วนะครับมันจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาแล้ววิธีการที่เราจะรู้ได้ว่าเราจะเอาตัวรอดจากมันหลักๆมี3วิธีคือหมอบหลบแล้วก็จับหมอบคลานอยู่ในพื้นที่ที่นะครับคลานอยู่กับพื้นทันที2หลบอยู่ใต้โต๊ะ3จับยึดโต๊ะไว้แน่นๆนะครับมีแค่3ขั้นตอนถ้าเกิดสมมติอยู่ๆแผ่นดินไหวสิ่งที่เราต้องทำก็คือมุดเข้าใต้โต๊ะคลานอยู่ใต้โต๊ะแล้วก็จับขาโต๊ะให้แน่นแค่นั้นเอง
แล้วถ้าโต๊ะไม่แข็งแรงอ่ะ
ถ้าโต๊ะไม่แข็งแรงก็พึ่งบุญบารมีของเรานะคะ อ่ะหัวข้อสุดท้ายครับ รักโลกบ้างจะได้ไม่เดือดร้อนนะครับถ้าเราไม่รักโลกโลกจะเอาคืนเรานะครับโลกจะร้อนขึ้นฝนจะตกหนักน้ำจะท่วมป่าไม้จะหายไปสัตว์ก็จะสูญพันธุ์อากาศก็จะแย่คนเจ็บป่วยก็จะมากขึ้นเพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นตามๆกันมา
โอ้แล้วปีนี้จะสูญพันธุ์ไหม
นะครับ ปีเตอร์สูญพันธุ์ไหมปีเตอร์ไม่สูญพันธุ์เพราะว่าปีเตอร์มันอยู่มา จากไหนต่อไหนแล้วนะครับ วิธีการรักโลกง่ายๆครับที่เด็กก็สามารถทำได้ 1. ปิดไฟปิดพัดลมดูง่ายๆออกจากห้องเรียนปุ๊บปิดไฟปิดพัดลม 2. ทิ้งขยะให้ถูกที่แยกขวดจากขยะที่เราใช้แล้ว 3. ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก 4. ปลูกต้นไม้หรือดูแลต้นไม้ที่บ้าน และ 5 คือใช้ของให้นานนานนะครับ แล้วก็ไม่ฟุ่มเฟือยนั่นคือวิธีการรักโลกแบบง่ายๆที่เราสามารถทำได้ด้วยตนเองนะครับ ในส่วนต่อมาครูจะให้นักเรียนนะครับ ได้ลองเข้าเว็บเพื่อลองทดลองเล่น ลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งใส่เพจไว้ให้แล้วนะครับ ในส่วนของวิดีโอเราสามารถดูได้เลยนะครับ ลองดูก็ได้ ต่อก่อนนะเพราะว่าเน็ตโรงเรียนเราค่อนข้างช้า ไม่มีเสียงเราไปดูเองแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเปิดในส่วนของQR code ให้เราสแกนเลย ให้เราเอาโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ QR code นะครับในการสแกน แป๊บนึง ลองสแกนเข้าไปเล่นดู
สแกนในไหน
สแกนในโทรศัพท์สแกนในไลน์ก็ได้
ในไลน์
ลองสแกนเข้าไปเล่นดูนะครับ
แกนได้เลยใช่ไหม
ถ้ามันไม่ได้มีเน็ตไหม ต้องลอง ลองเข้าไปดูก็ได้ครับ ก็ลองเข้า search หาดูห้องเรียนต่างๆ เราเข้าไปอ่านเล่นๆ เราใช้ในการศึกษานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อการศึกษา แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับตัวเองนะครับ
โอ้ย มันได้เยอะมาก นี่ไงเรียนร่วม